ผมนึกถึงคำเบียวๆได้คำหนึ่งนะครับที่ว่ายิ่งมีแสงสว่างคุณยิ่งเห็นความมืดได้ชัดเจนขึ้นและในตอนนี้ความดำมืดมันก็เริ่มที่จะโผล่เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆผ่านพวกที่พยายามที่จะขัดขวางการพัฒนาของประเทศใส่ร้ายป้ายสีแล้วก็สร้าง fake news ให้กับพรรคส้มไม่เว้นแต่ละวันเลยนะครับ แทนที่พวกนี้นะครับจะไปคิดว่าจะพัฒนาประเทศอะไรได้บ้างนะครับแต่ว่าคนพวกนี้คงไม่คิดอะไรแบบนั้นหรอกนะครับเพราะว่าถึงมันได้อำนาจไป พวกนั้นก็ไม่ทำตามที่หาเสียงไว้อยู่ดีนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Delta Force นะครับผมและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ Countdown นับเวลาถอยหลังจนกว่าจะถึงวันเลือกตั้งนะครับผม ก็ขออภัยที่เกินยาวไปนิดนึงแต่เพราะว่าความรักประเทศล้วนๆนะครับผมเหลือเวลาอีกสามสิบเอ็ดวันนะครับก็แค่สี่อาทิตย์นิดๆเองนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งในวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับผมมาเข้าสู่เกมกันดีกว่า อยู่กับ กิสโม พ่อหนุ่มแว่นสายตีกิสโมนะครับผมกับปืน เอ็ม เค สี่สิบเจ็ด ของเขาซึ่ง เป็นตัวที่ไม่ค่อยมีคนเล่น ปืน เอ็ม เค สี่สิบเจ็ด ก็ค้างในสต็อกเราเหมือนกัน <laughs> เพิ่งเห็นว่าตัวเองลืมเล่นปืนนี้ไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับเพิ่งอัพเลเวลมาสดๆร้อนๆพร้อมกับปืนดีดเป็นม้าเลยไม่รู้จะยิงไหวไหม แต่เหมือนทดสอบยิงในห้องซ้อมยิงน่าจะโอเคอยู่แต่ไปยิงคนมันจะดีดหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบได้ มาต้องลองดูเหลือคนเดียวเองขอหนึ่งครับขอหนึ่งคน ขอหนึ่งคน เวลาเล่น Warfare นะครับไม่ค่อยได้เจอตัวกิสโมเท่าไหร่เพราะมันเหมือนจะไร้ประโยชน์ <laughs> เป็นตัวที่ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ แต่เขาก็เป็นหนึ่งใน engineer คนหนึ่งนะครับที่ ทลายรถถังได้เป็นอย่างดี มาดูซิเราจะไปด่านไหน รอโหลดติสหนึ่งโอ้โหแคร็กเก็ต จะมีจังหวะไหนที่อัดคลิปแล้วได้ด่านอ่าอะไรนะด่านทะเลทรายด่านอียิปต์นะครับพีระมิด จังหวะไม่เคยได้ตลอดเลย นะครับโอ้โหเป็นฝ่ายบุกของชอบของชอบ แต่เป็นฝ่ายบุกที่เรา <laughs> ที่เราเล่น engineer เออแต่ก็จังหวะจังหวะเขต B นะครับจังหวะ site B น่าจะ ได้ยิงรถถังให้มันกระจุยหน่อย แต่ site นี้น่าจะไม่ค่อยได้ยิง โอเค เราก็ตามแผนเดิมของเรานะครับ เพราะว่าเราวิ่งตรงตรงนี้มันจะเป็นจุดเดียวที่ ที่กันไม่ค่อยอยู่กัน ส่วนมากจะไปวิ่งด้านข้างสองข้างนะครับ เราเจาะตรงกลางไปเลยดีกว่า มาทดสอบ ในไอ เป้าซ้อมยิงแล้วมันดีดเป็นม้าเลย ลองจริงจะเป็นลักษณะไหนไม่รู้ โอ้โหดีด <laughs> ดีดกว่าเดิม หมายังอาย โอ้ยิงไม่ตายสักตัวเลยอ่ะ ปืนมันดีดซะ อุ้ยโดนหัว อุ้ย แล้วปืนมันก็แรงด้วยนะ เข้าไม่กี่นัดนี่คือสลบ โอเคครับเรามีเพื่อนวางข้างหลังเหรอไปดีไหม โอเคไปก็ไป เพื่อนน็อกโอเคไปชุบให้หน่อย มาเราก็ชุบได้ถึงเราไม่เป็นหมอก็เถอะอะดรีนาลีนหลั่ง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้โห หลบไม่พ้น สานอนหลบไม่พ้นครับเพื่อนเราเล่นบนเขาเหรอ อุ้ยชิบหาย ปืนดีดเป็นม้าเลยใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวต้องอ่า ต้องอันนี้กว่านี้ มันเป็นปืนระยะใกล้ ยิงไกลมันไม่ค่อยโอเค ปล่อย ปล่อยไป อ่าอย่างนี้แหละเราต้องระยะระยะกลางๆ ระยะไกลเรายิงไม่ตายหรอก โอเคไปครับไปครับ โอ้ย บ้าบอเออ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคยึดจุดได้ยึดจุดได้ โอ้ไม่ได้อะระยะนี้ไม่ได้ <laughs> ปืนดีดเกินไปเลย ปล่อยแมงเลงมุม โอเคไปกัดเลยลูกพ่อ เยี่ยม แมงมุมขยุ้มหลังคาตกลงมาทายาหม่อง ยี่สิบกล่องเดี๋ยวก็หายนั่นไงหายจริงด้วย บ้านแตก บางทีครับเราอาจจะคิดไปเองว่ามันดีด <laughs> แต่มันก็ดีดจริงๆแหละ โอเคเราปล่อยแมงมุมขยุ้มหลังคา ไปเลย อุ๊ยอุ๊ย ไปแล้วไปแล้วเออโดนโดน ไม่ไหวว่ะมุมนี้มีคนส่อง บึ้ม เออ โอเคครับเอาไปเลยแมงมุม แมงมุมเอาไว้ไล่ที่ เรียบร้อย แอบเฝ้าเหรอ ไปไหนละหายจ้อย <laughs> หาย หายเหรอเอาไปเลย ขยุ่มหลังคา โอ้โห อัดอัดควันมาเต็มที่เลยนะเราอะ เดี๋ยวรอดูจังหวะอีกทีนะครับ ยิงอัดควันมาตรงๆเลยเมื่อกี้ โอเคเอ้ยชิบหายเอาไปเลยแมงมุม เออเจอแมงมุมขยุ่มสังคาสามตัว เดี๋ยวขอรีเลือดก่อนได้ไหมแค่โดนสะดุดก้อนหินก็ตายแล้ว ครับ ปลอดภัยไหมปลอดภัยไหม <laughs> แค่ยิงไอ้ตรงนี้ยังก็ยังไม่รอดเลยนะ <laughs> ตายตายตายเถอะ อ่า โอ้โหแบบ แค่ยิงไอ้บีคอนก็ยิงไม่นี่แล้วอ่ะยิงไม่โดนแล้ว <laughs> โคตรมือสั่น ไปเลยจ้า เอาแมงมุมเฝ้าฐาน โอ้โห เปิดอันนี้ไว้เหรอ เปิดแอนติไว้ว่ะ เออ
You can run, but you can't hide.
อุ้ย โดนอันนี้แป๊บนึง รถถังมันไปไหนแล้ววะ โอเคแมงมุมไป จัดการ เอากดไม่ได้อีก
This will catch them out.
โอ้ยนัดสุดท้ายไม่ตาย ปะมุมมุมจ๋า ลาก่อย อ่ะเฝ้าบ้านให้หน่อย
Hostile neutralized.
โอเค ไม่มีใครเห็นครับไม่มีใครเห็นยิงฟรีครับ ยิงฟรีไปยิงฟรีไป ไม่มีใครเห็น โอ้โห ปืนดีดเป็นม้าเลย โอ้ยกระสุนหมดพอดีพอดี โอ้ย ไม่ได้ว่ะกระสุนจะหมดแป๊บหนึ่งหากระสุนก่อน จริงเรามีวิธีปล่อยแมงมุม ที่ดีกว่านี้ โห เอาแมงมุมไป เอาตัวนี้ยังไม่ตายเหรอเนี่ย นึกว่านึกว่าตายแล้ว นี่ เรารู้จุดเพราะว่าแมงมุมเราล็อกเป้าไว้อยู่ ไปไหนแล้ววะ โอ้โหยิงไม่ตายอ่ะ เอาไป ไปเลยแมงมุม กัดมันนั่นแหละ เป็นไงล่ะ อุ๊ยอุ๊ย โอ้โห ถึงขั้นปา ปาไฟไล่แมงมุม หลบก่อนหลบก่อนนะหลบก่อนโอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้เลยเหรอเอาจีมา เอาดีป่ะ มาหลบอยู่หลังเสาด้วยแหละเออ ผมกำลังจะเล่นปาฏิหาริย์พันรอด ยิงแบบปืนใหญ่รถถังมาติดเสาไฟฟ้าอย่างเงี้ยโอ้โห ตอนนี้เราบุกไม่เข้าใช่ไหม <laughs> ตอนนี้เราบุกไม่เข้าใช่ไหม อุ๊ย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  แป๊บนึงแป๊บนึงยังมองหาอะไรไม่เห็นอยู่เลย โอ้โหกระสุน มั่วจัดแต่โดนอยู่ ไปเลย
Keep watch for me. This will catch them out.
โอ้โหกระสุนเบาๆจัด โดนแมงมุมกัดไข่เออ <laughs> เออเสียงแมงมุมกัดตึบๆเลย ปวดแสบปวดร้อน ยาหม่องทาถูทาถู ไปจ้ะ
Placing smoke mine.
ยิงไปก่อนรูนี้มันมีคนออกมันมีคนออก เรียบร้อย นี่ครับโอ้โหรูนี้ไม่มีคนออก ยิงไปก่อนยังไงก็โดน มาขอเป็น engineer ประจำรถหน่อย เออโดนโดนไป <laughs> เรียบร้อย กระสุนปืนนี้ก็ยิงพอได้อยู่นะ เบาไปเบาไป เฮ้ยมีคนอันนี้ว่ะ มีคนเอารถลงมาโดนไหมล่ะ <laughs> ไม่โดนฮะ โอเคเราลงไปยิงดีกว่า โอ้โห
Deploying pit.
ไม่คิดว่าจะอยู่ ใกล้ๆไหนวะ
Just what I built you for, Kenny.
มันโดนอันนี้เราแล้วเราไปไหนไม่รู้เอาไปเลยแมงมุมกัดไข่สามตัวนะอย่าพอตายอยู่ ไปแล้วโอ้โหแมงมุมนี่ตั้งตั้งหน้าตั้งตาเดินตรงไปเลยอะ
You can run, but you can't hide.
เฮียเรียบร้อยหัวแตก อุ้ย บ้าบอบังเอิญบังเอิญ
Keep going.
รูนี้มันต้องออกมาสักคนสองคนแล้ววะนั่นไงโดนโดนแต่ไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยโดนหัวใครวะ เฉี่ยวโดนหัวใครไม่รู้ เนี่ยครับไปไป ไปนะเข้าไปเข้าไปเข้าไป ขอเติมกระสุนก่อน
Now I see.
เฮ้ยรถรถรถเฮ้ย จังหวะโดนเด็กแว้นอีกแล้วครับ เออรถถังเรายัดเข้าไปเลย ยัดเข้าไปเออแตก เดี๋ยวเฮียเข้าไป ไปแมงมุมทำงาน โอ้โห เออโดนแมงมุมกัดไข่ไปดิครับ มีใครอยู่ไหมโอเคไม่มีนะ
You got this, Tim.
วิ่งกันเยอะจังวะ เสียงวิ่งลุบลับลุบลับเลยอะ โอเค ปลดก่อนปลดก่อน มีละมาหนึ่งมาหนึ่งแมงมุมไป เรียบร้อย เรียบร้อยครับหัวแตก โอเคโอ้โหเพื่อนเรานี่ว่ะโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไปสี่หนึ่งสี่หนึ่งเอาให้ตันเอาให้เต็ม เออเออเออหมด <laughs> โอ้โหโดนตัวข้างตัวเกิดใหม่สอย โอ้ยิงตั้งหลาย ยิงตั้งหลายทำไมดู ได้สามสิบกว่าตัวอีกวะ <laughs> หรือว่าเราเน้นยิงไม่ตาย โอ้ยเป็นยิงได้เยอะครับแต่ไม่ตาย ไปครับผมแมงมุม แมงมุมขาหยุ่มหลังคาเอื้อ เอ็ม เจ็ด อีกแล้ว ปืนมหาชน ปืนมหาชนสามนัดม่องของเราต้องสี่ห้านัด ไปแมงมุมไป
Get them, boy. That's a hit.
โอเคครับผม พึ่งได้กับแมงมุมเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยข้างหลัง
Placing smoke mine.
โอเค เก็บเก็บไปเก็บไป ชิบหายละ อุ้ยดีเพื่อนช่วย ไม่งั้นชิบหายไว้ป่วง ไป ทำไมอยู่ๆเสียงมันเงียบหูหูอื้อหูตึง
Now I see.
โอ้โห เหลือเลือดติดเดียวก็ ไม่อันนี้
Deploying smoke mine.
เหลือเลือดติดเดียวก็ยิงไม่โดน อ่ะ โอ้ เอ็ม เจ็ด อีกละ เก่งเกิน เก่งเกินนะเราอะ ครับจะใกล้ชนะละใกล้ชนะละหวังว่าจะยึดได้ ถ้ายึดไม่ได้เดี๋ยวเอาลงอีกดอกนึง โอเคไม่เป็นไร
Requesting artillery.
ปูพรมครับ
Coordinates set.
ปูพรมเคลียร์ไป
Keep watch for me.
โอ้โห บ้าบอ เออโดนแมงมุมกัดไข่โอ้โหแมงมุมกัดไข่โคตรเก่ง ไปจ้ะแมงมุม
Placing smoke mine.
โอเค ซี หนึ่ง ยึดไป ยิงดักยิงดักเผื่อเผื่อ นั่นไงแมงมุมทำงานโคตรดี โอ้โห โคตรดีอะแมงมุม อุ้ย ตีหนึ่งไม่ต้อง ตีสองเอาวางผิดอีกไปไปเด้อ โอ๊ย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 จะรอดไหมเนี่ย
Deploying tip.
โอ้ย my gosh รอดไหมรอดไหมแอะ ยิงรอดวางขาซะเยอะเลยครับ แมงมุมไปแล้วครับแมงมุมไปแล้วกัดเงียบโอ้โหไม่ตายอ่ะ พิษไม่แรง โอ้โอ้โอ้ แป๊บนึงนะระวังหลังเถอะ โอเค เฮ้ยข้างหลังเหรอ เอาไปก่อนแมงมุมไปก่อน รถมา เออแล้วไง เหยียบไม่โดนเลยดีเหยียบไม่โดนเลยดีเรียบร้อยรถแตก
Deploying smoke bomb.
ยึดไว้ยึดไว้ยึดไว้ ยึดไว้ อุ้ยกระสุนกระสุนลืมเปลี่ยน โปควันเรื่อยๆครับปูควันเรื่อยๆปุยควันเรื่อยๆเอาไปแมงมุมแมงมุมออกไป เผื่อเผื่อ เราเน้นมั่วไว้ก่อนครับเน้นมั่วไว้ก่อนเออ ทำไมมันเก่งจังวะ ได้ทุกมุมเลยนะนายเนี่ย ปล่อยผิดอีกแมงมุม โอ้โหบ้าบอ
This will catch them out. You got this, team.
โคตรหลบเก่ง
Nice work. That was too close for comfort.
ไม่โดนว่ะ เข้าถึงไหมเนี่ย โอเค นิดหนึ่งนิดหนึ่งเพื่อนเสริมเพื่อนเสริม เยี่ยม อุ้ยโอ้โห บึ้ม โอ้ไม่ใช่ของเราครับของอีกฝ่ายตรงข้าม สามสิบวินาทีบุกไม่น่าเข้าหรอก โอ้โหไม่น่าไม่ทันนะ <laughs> เข้าไม่ถึง เฮ้ยมันมีฮอด้วยเหรอ หรืออะไรตรงนู้นเห็นไกลๆ โอเคมาแมงมุมไป เอา ไม่ทำงานอีกทำงานสิ โอ้แมงมุมไปไหนวะเนี่ย
Get them, boy.
ไปครับผมเหลือเวลาต่อเวลาน่าจะได้น่าจะทัน อุ้ยอุ้ยชิบหายอ้ว เออเจอแมงมุมเข้าไป สิบเจ็ดวิอ่ะทันไหมล่ะ โอ้โคตรทันโคตรทันเออ
I won't give up.
หลากหลาย โอ้โหเพื่อนเราปิดไซส์สวยๆอ่ะ เออหัวแตกไปหนึ่ง โอ้ยเพื่อนเรา missile ลงปิดฉากอย่างสวยงามครับ Yeah top team top team <laughs> โอเคครับผม แต่ค่าได้ ยิงได้แค่ห้าสิบเก้าตัวเองนะยิงยิงได้น้อย แต่ว่าคะแนนเราเยอะเราเราพยายามทำลายรถนะครับ แต่ก็ทำลายรถได้น้อยอยู่ดีไม่เท่าเพื่อน <laughs> เพื่อนเรายิงโคตรเก่ง ปืนเรานี่ก็โอ้โหดีดเป็นม้า <laughs> โอเคนะครับผม โอเคนะครับผมก็ใครดูมาจนถึงตอนนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ได้ด้วยก็ดีนะครับผมขอบคุณที่เสียสละเวลา อันมีค่าของทุกคนเข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับกาส้มสองใบประชามติให้กาเห็นชอบนะครับ เพื่อที่จะแก้รัฐธรรมนูญหกสิบนะครับเพราะที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าคนโกงคนทุจริตไม่เคยได้รับโทษอะไรเลยนะครับ รัฐธรรมนูญนี้อุ้มคน คนทุจริตเต็มที่นะครับไม่เคยผิดเลยนะครับ สุดท้ายก็ วนกลับมาโกงกินชาติบ้านเมืองเหมือนเดิมคนเดิมนะครับผมก็ฉะนั้นก็เปลี่ยนแปลงมันซะ นะครับโอเคนะครับผมก็สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม see you again next time สวัสดีนะครับ